ตัวใหญ่
อุ้ยแล้วหอกยังถูกอ่ะหอกเล่มแปดร้อย
ๆหอกเหล็กสักหน่อยเนี่ย
อ่าเดี๋ยวผมซื้อหอกเหล็กไปแล้วผมเอาไปไล่เสียบคน
ไปซื้อบ้างดีกว่า
ผมทำเตียงอยู่หน้าร้านปืน บี สี่ นะอย่ามาทุบนะ
Nice.
อ่าแต่กูมีดาบอัศวิน
เฮ้ยเพื่อน
กูเสียบตาย
ผมเลยผมตายแล้ว
กูเสียบตาย
Oh shit, not good.
ยี่หอกอย่างแรงพี่หอกเหล็กทีเดียว ตัวตัวหนาตัวหนาสองทีแต่มันเสียบไว้ เหี้ยตายหมดหอกอย่างทรงประสิทธิภาพ เสียบ พี่ชายอันนี้ โอ้นี่จ้าไม่ใช่นี่มูนวอล์ก เอาตายเอา ไหวไหมเนี่ย เสียบหมดวงนี้กูเสียบหมด กูเสียบหมด กูเสียบหมด เฮ้ยเหี้ยมึงตัวหนาจังไงเหี้ยวอ เออเหี้ยวอพม่าโดนสามทีไปละตาย
พี่ออฟเสียบกู
เสียบ กูเสียบ ไอ้เหี้ยนี่ตัวก็หนาเหมือนกันกูเสียบตายเหมือนกัน เสียบ เสียบเอาตายอีกเอาเหี้ยหอกโกงจริงพี่หอกโกงจริง อุ้ย เสียบ เสียบตาย มา ปืนมึงเล่นปืนทำไมเสียบ เสียบหนึ่ง
บาราบะบงพาว
เสียบสองหมด
หอกแม่งโคตรดีอะถ้ามันทะเลาะกันอยู่อะวิ่งเข้าไปเสียบไม่ตายคู่เลย
แรงแล้วนะทำไปเล่นไปอ๋อแต่หอกมันแทงเกาะไม่เข้าเสียบ หอกมันแทงเกาะไม่เข้าไอ้หนู
Are you sure about that? Name is John C.
ไอ้นี่ใช้หอกไม่เป็น เสียบ โดนกูสวนอ่ะอ่ะอ่ะเอาหอกกูมากูยึดเว้ย แม่งเอาหอกไล่ทุบอ่ะ อย่างลาบเลย เสียบ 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 เอาพี่เฟิร์สโอ้โหไม่น่าเลย
เอาเราบอ
ที่ ผมมีอ่ะอ๋อลืมผมไม่อยู่
เอาเราบอกบอ
ตีกันทำไมเล่า เอา พี่บอย จะช่วยแท้ๆเอาตายห่าหมดเลยเอา เสียบ เอ้ยเฮ้ย I'm come back again พี่ยอมไม่ไล่ฟันหมดเลยเฮ้ยพี่กูกู กำลังวิ่งไปพี่กำลังวิ่งไปรักษาหอกผมไว้ดี
ๆตายตายพี่มันตาย
ๆพี่หอกผมว่า
ไหนวะมึงอยู่ไหนเนี่ย ไหนโอเค
เฮ้ยพี่บอยพี่บอย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกำลังจะให้หอกลงมีหอกแล้วเหรอ
มีแล้วพี่เอาไปซ่อนเอาไปซ่อนไหนก็ได้
ทิ้งไว้ต้นไม้นี่ทิ้งไว้ต้นไม้
เฮ้ยไล่ต่อยกันทำไมเล่าคนไทยด้วยกันเกมก็เล่นเกมเดียวกันทำลายร่างกายทำไมวะ เสียบแม่ง เสียบแตก พี่เอามันดิ ตายเอาเพื่อนนี่หว่า ตามเลย พี่ฟันผมเจอพี่บอย ล่วงเลยเฮ้ยเฮ้ยกูเกิดมามีหอกติดขาได้ยังไงอ่ะสวยละกัน
ถ้าเพื่อนได้ได้ตังค์
เฮ้ย
เฮ้ยพวกเราเหรอ
ผมเองผมเอง
ไปไปเฮ้ยนี่ใครเนี่ยไม่ใช่พวกเราแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เสียบแตกเรียนมาไอ้ดำเป็นใครเนี่ยเอาเซิร์ชทำไมใช่ไหมผมเกิดมาไม่มีหอกเสียบขาผมอยู่ เฮ้ยแค่นี้มันครับหอกไม้มาแตก เว้ยเสียบผมทำไมพี่บอยโอ้โห
เอา
ผมผม เสียบ
เฮ้ยเสียบผมทำไม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ทะลุไปเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยใครเสียบ
เอาพี่เฟิร์นนี่หว่า
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
เอาหอกปัดต้นไม้ไว้
เอาเพื่อนเพื่อนหมดเลยเพื่อนหมดเลยตรงนี้
ขอหอกขอหอกขอหอก
อันนี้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 
ไม่ใช่เราพี่บอยนี่นี่นี่
เสียบ อุ้ย
เอา โอ้ไม่แทงเองพี่แทงมันแล้วมันล็อกเองว่ะ
ไอ้ออฟไอ้สัตว์จะฟันกูไอ้เหี้ย
เอาพวกเราหมดเลยพวกเราหมดเลย
ไอ้เหี้ยไม่วิ่งมาเสียบ
โอ้ใครเนี่ย
อะไร
เฮ้ยพี่ชาย
อย่าอย่าเสียบพี่ชาย
อ่าตัวแม่งอย่างหนาต่อยมันชุดหนึ่งมันไม่ตายมันหันสวยกูตายเฉย
ออกมาแล้ววันหนึ่งแรก
สโตนสเปียร์กูเสียบได้เหมือนกันแหละ
วอหกทางน้ำวอหกทางน้ำ
เสียบ เสียบ มีใบปืน โดนกู เสียบตายแม่งหอกหินอย่างเบาอ่ะ อุ้ยหอก
จะตายแล้วใช่ไหม
เอาดิเอาดิไปพี่
แปะแปะ วอ
เฮ้ยอยาอยาอยาตอนเก่งโอเคกูรู้แล้ว
กูยึด
ไม่ใช่ปะวะ
หอกใครจะใช้อ่ะ เฮ้ยพี่อ๋อแทงผมมา
เฮ้ยพอดิไอ้หนูไอ้หนู เวรเลย
เออพี่ชนมันนัวมันนัว
หนุ่ยเฮียเลยเบรกแล้วไม่เบรก
มานี่มึงมานี่
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ที่บ้า
เอ้ยพวกเราปะเนี่ย
เอ้ยจะตายแล้วแทงทีนึงเลยแทงแทงที
แปะ นี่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  นี่เฮียนี่เพิ่งเกิดเฮียนี่เพิ่งเกิดเสียบ เสียบ